ค่ะวันนี้ก็ได้มา ชมสวนทุเรียนของป๋า
สมจิต
ค่ะ
สวนจิตวิไล อยู่อำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี
ค่ะ
ก็ เมื่อคือทุเรียนเนี่ยเราต้องศึกษามัน
ค่ะ
เราต้องเรียนรู้จากมัน ก่อนที่ไม่มีใครเก่งหรอกทุเรียนน่ะ
ครับ
จะหาคนเก่งเนี่ยยาก แต่เราต้องเก่งทำไมเราถึงจะเก่งเก่งเพราะเราทุเรียนเป็นคนสอนเรา
ค่ะ
สอนให้เรารู้ว่าวิธีรักษายังไงทำยังไงเราต้องหายาตัวไหนแต่บังเอิญว่าเราบังเอิญซื้อยาตัวนี้มาเนี่ยก็ยังค่อยยังชั่วว่ามันเริ่มแตกใบ
ครับ
มันเริ่มแตกใบอ่อนพอแตกใบอ่อนปุ๊บเราก็เริ่ม สร้างภูมิคุ้มกันให้กับมัน
ครับ
ว่าทำยังไงที่ ทุเรียนมันจะดีเราต้องศึกษามันว่าลองใช้ยาตัวนี้ ลองมา2 ครั้งแล้วก็รู้สึกค่อนข้างจะดีนะ
ค่ะ
สวัสดี
ค่ะ
ก็ค่อนข้างจะดีพอดีแล้วทีนี้เราก็ต้องลองต่อไปว่า
ครับ
ถ้าดีต่อไป
ครับ
ก็คิดว่าจะใช้ตัวนี้ตลอดไป
ครับ
ค่ะ
เพราะว่า
ครับ
เราคือขั้นแรกเราต้องรู้ก่อน
ครับครับก็ต้องค่อยศึกษาต่อไปเนาะครับครับผม
ต้องรู้ก่อน ศึกษาต่อไปแล้วว่าเราจะบอกว่าดีเลยก็ไม่ได้แ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
ต่ถ้าพูดถึงว่าถ้าเราใช้ไปได้ 1 ปี
ครับ ครับ
แล้วมันดีอันนั้นดีแน่
ค่ะ
ครับครับ
ค่ะ <chuckles>
ก็
แล้วเราก็จะใช้ต่อไป
ลองต่อไปเรื่อยๆนะป๋านะครับ
ใช่เราก็จะใช้ต่อไปเพราะ
ค่ะ
ครับ
ชาวสวนต้องหาวิธีว่า
ครับ
จะแก้ยังไงเอายังไง
ครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าปลูกแล้วปล่อยทิ้งปล่อยขว้างไม่ได้กิน
ไม่ได้
ไม่ได้กิน
ครับ
คือทุเรียนเนี่ยเราต้องเรียนรู้จากมันก่อนที่เราจะมีตังค์ได้
ครับ
ก่อนที่ทุเรียนจะรวยได้เราต้องรู้ศึกษาจากมัน
ครับ ครับ
ค่ะ
สุดยอดเลยป๋าเลยประสบการณ์กี่ปีมาแล้วครับปลูกนะฮะ
15 ปี
15 ปีโอ้ประสบการณ์เยอะมาก
15 ปี ประสบการณ์เยอะค่ะ
ก็คิดว่าเรียนจากมันน่ะ
ครับครับเรียนครับ
เรียนจาก
มันเป็นอาจารย์เราไม่ใช่มันเราไม่ได้เป็นอาจารย์
ครับครับผม
คือเขาเป็นโรคเราหาวิธีรักษา
อ่าถูกต้องครับ
ค่ะ
มันเหมือนคนน่ะ
ครับ
ถ้าไปหาหมอเป็นโรคแล้วหมอต้องวินิจฉัยว่าเป็นโรคไอ้นี้ต้องใช้ยาตัวนั้นตัวนี้
ครับ
ก็เหมือนเราวินิจฉัยว่า
ครับ
ตอนเนี้ยเรากำลังศึกษายาตัวนี้ว่าจะใช้กับโรคตัวนี้ได้ไหม
ครับ
ค่ะ
ถ้าใช้ได้ก็ถือว่า
อ่า ครับ
เราต้องใช้ยาตัวนี้ตลอดไป
ครับครับแต่ตัวนี้ที่เจอมีโรคอะไรบ้างครับที่เจอ
ก็ที่เจอตอนนี้มันก็คือมันจะมีหนอนรบกวนบ้างอ่ะเป็นของธรรมชาติ
อ๋อ ครับ
เพราะเป็นไม้เนื้ออ่อน
ครับ
อืม
เออ
แต่เราจะหาวิธีว่าทำยังไงที่จะกำจัดหนอนให้ได้เราต้องใช้ตัวอื่นที่กำจัดหนอนได้
ครับ ครับ
ช่วยด้วยเนาะพ่อเนาะ
เพราะไอ้ตัวนี้มันไม่ใช่ยากำจัดหนอน
เออ ครับ
ค่ะ
มันเป็นอาหารให้พืช
ให้พืชแข็งแรง
กินอาหาร
ครับสมบูรณ์ขึ้น
ให้พืชให้ต้น
บำรุง
ต้นสมบูรณ์ครับ
พืชเนี่ยแข็งแรง เพื่อป้องกันว่าไม่ให้แมลงมารบกวนเท่านั้นเอง
ใช่ใช่ครับครับ
บำรุง ส่วนทั้งหมดป๋านี่กี่ไร่นะคะทั้งหมดเลย
ทั้งหมดนี่มันที่ปลูกทุเรียนอยู่ตอนนี้มันประมาณ 600ต้น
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 ค่ะ
ส่วนใหญ่หมอนทองนะฮะ
หมอนทองกับ ชะนีบ้างก้านยาวบ้างผสม
ครับ
อืม
ประสาน
อ
อ๋อื
ม
คือเราจะปลูกอย่างเดียวไม่ได้
ครับครับ
ชะนีมันจะสุกก่อน
ครับ
ค่ะ
หมอนที่หลังก้านยาวที่หลังสุด
ครับ
อืม
คือผสมผสานเราต้องหาวิธีว่าคนชอบกินแบบไหนล่ะ
ครับ
คุณชอบกินก้านยาวก้านยาวมันแพงนะ
<chuckles>
ใช่ใช่ใช่เฮ้
ค่ะ
เพราะก้านยาวกิโลละ300 250
ครับ
คุณกินแต่หมอนทอง150
ครับ
คุณจะกินอันไหน อันไหน ที่ขายดีกินดีคนนั้นมันบ้า
ครับ
คนบ้ามันชอบ
ต้องเลือกกินอีกเนาะพ่อเนาะ
เลือกกิน
ครับ
อันไหนที่อร่อยต้องเลือกกินอีกว่าอันไหนอร่อย
ใช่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 
เราก็อยากจะไปดู ต้นทุเรียนให้ป๋าพาดูหน่อยครับว่าเป็นอะไรยังไง
แปลงนี้มันกี่ปีนะเนี่ยพ่อ3 ปี
3-4 ปีเนี่ย
อ๋อ4ปีนี้
นี่ปีที่4
ครับอ๋อ มีต้นถือว่าใบสมบูรณ์มากครับป๋า
ใบสมบูรณ์มากอันนี้ใบสมบูรณ์
ครับ อืม
อืม
คืออันนี้รักษาเนี่ยเราเริ่มรักษาเรารู้ว่า
ครับ
รักษายังไง
ครับ
ค่ะ
เพราะ เราศึกษาจากจุดโน้นแล้วมาศึกษาจากจุดนี้ว่า
ครับ
อันนี้ทุเรียนป้องกันยังไงเนี่ยนี่มันเริ่มสมบูรณ์
ครับ
ค่ะ
พอสมบูรณ์ปุ๊บแมลงก็ไม่เข้ามารบกวน
ใช่ครับ
ไม่มารบกวนมันก็แตกยอดได้ดีเนาะใบมัน
เราแตกยอดได้ดี
ใบก็สมบูรณ์
ก็ได้
พ่อก็ให้น้ำอ๋อเสร็จ
ก็ปกติ
ปกติ
น้ำปกติคือให้สปริงเกอร์ปกติ
ปกติ
ครับ
เช้านะพ่อเนาะ เช้าครึ่งชั่วโมง
ก็
ลำต้นก็ไม่มี อ๋อนี่คืออีกแปลงนี้คือ3 4
ป
ล็อกีนี้คือ
ที่สี่ปีที่สี่
ปีนี้ปีที่สี่
อ๋อครับปีที่สี่ก็เริ่มจะออก
ปีที่สี่ เริ่มแล้วเริ่มมีดอกอะเริ่มซีกโน้นเริ่มมีดอกอะ
ครับเริ่มมีดอก อืม
อืม
นั่นก็เริ่มมีดอกออกแล้ว
ครับ
แตกยอด
คือทุเรียนจะให้มีดอกเนี่ยไม่ยากมันมียาตอนเนี้ย
อ๋อ
แต่เราบังคับมันไม่ได้บังคับแบบเหมือนคนน่ะ
อืม
ใช่
บังคับเอาเด็กไปบังคับให้มีลูกอ่ะมันก็โทรม
อ่า โทรมใช่ถูกต้องเลยครับครับ
ใช่ใช่ คือเราต้องปล่อยตามสภาพของมันว่าให้มันพออายุของมันพอที่จะมีลูกได้
ครับ ครับ ให้เขาพร้อมก่อนนะป๋านะให้เขาพร้อมที่จะ
ใช่
ให้ก็พร้อม
มี
คือเขาต้องพร้อมอ่ะ
ครับ
เหมือนคนเราเนี่ย
ครับ
ถ้าไม่พร้อมเนี่ยให้มีบังคับได้แต่คุณก็อะไรระยะการใช้
ครับ
ดูแลเนาะพ่อเนาะ
ดูแลมันยืดอายุไม่ได้
ครับใช่ใช่
ก็เหมือนเด็กอ่ะมีลูกอ่ะลูกกินนมแล้วยังไม่อายุไม่ถึง50เลยแก่งักแล้ว
ครับใช่
มันเหมือนกันมันเขามีชีวิตแต่เขาพูดไม่ได้
ครับโอ้
อืม
โห คือต้นสวยทุกต้นเลยสวยมาก
ต้นเสมอกันเลยนะเนี่ยพ่อเนาะ
เสมอมาก อืม
หวยถ่ายไปเลยถ่ายได้
ครับครับ
ต้นเสมอกันหมดเลย
สวยมาก ลำต้นก็แตก นี่ดีขยายขยาย
แตกยอดนะเนี่ยพ่อเนาะ เออมันแตกยอดเลยเดี๋ยวลำต้นสวย
ถ้ามันสมบูรณ์มันจะแตกแบบเนี้ย
เนี่ยสมบูรณ์นี่เนาะแตกเป็นแบบนี้เลยเนาะพ่อเนาะ
ครับครับครับเขาขยาย
มันขยายเปลือกไง
เขาขยายนี่เนาะ
ครับขยายลำต้น
ถ้ามันจะขยายลำต้น
ครับ เขาสมบูรณ์นะสมบูรณ์มากครับ
สมบูรณ์มันจะขยายลำต้นนะ
ครับครับ
แต่ต้นนี้4 ปีนี่คือเสมอกันหมดเลยนะพ่อเนาะ
โอ้เสมอมากเลย
ถ้าทำได้อย่างเงี้ย ไม่มีคำว่าจนละ
ไม่มีจนแน่ฮะ
ถ้าทำได้แบบนี้ไม่มีคำว่าจน
ครับ
ทุเรียนเนี่ยไม่ต้องขายอย่างอื่นหรอกขายกิโลละ80ก็
ครับ โอ้
คุ้มแล้วแล้วพ่อ
พอลูกหนึ่งก็200กว่าบาทละ
อ่าใช่ใช่
200-300อ่ะ
ครับ
อืม
อย่างน้อยก็2-3 โลนะครับ3 โลประมาณ3 โล อืม
ต้นที่พวกต้นนั้นอ่ะปีที่แล้วมันได้ต้นหมื่นกว่า 15,000 18,000 20,000มี
อืม
ครับอืม
ค่ะ ที่ต้น15 ปีแล้วนะพ่อ
อืม
อันเนี้ยต้นหนึ่ง ถ้าเกิดเราขนาด ปีนี้เอาไว้3ลูก
ค่ะ
อ่า
ปีหน้า10ลูก
ครับ
แล้วก็มันต้องขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะ
ต้องให้ขึ้นไปเรื่อยๆครับครับอืม
ค่ะ
มันต้องขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับ
เพราะตามอายุของเขาว่าอายุของเขาเท่านี้จะต้องไปเท่านี้อายุไปเท่านี้ต้องไปเท่านี้
ครับใช่ใช่ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่าไปโหมกันเอาให้เต็มที่เลยตาย
<laughs> ไม่ไหวต้นมันโทรม
ต้นมันโทรมนะพ่อเนาะ
ใช่ มันเขาพูดไม่ได้แต่เขามีชีวิตแต่เขาพูดไม่ได้
เขามีชีวิตครับผม
เหมือนเราไปหาหมอเนี่ยเราต้องหาวิธี
นี่ไง
ครับ
หมอก็ต้องศึกษาว่าต้องหาโรคของเราให้ได้
อ่า
ว่าเป็นโรคอะไรมานะพ่อเนาะ
ว่าเราเนี่ยเหมือนเราเนี่ย เราทำยังไงเราจะรู้ว่า
ครับ
เขาเป็นโรคอะไร
อ๋อ
เราต้องหาวิธีให้เขาว่า
ครับ
ยาตัวนี้มันถูกกับโรคอันนี้ไหมยาตัวนี้มันถูกกับอันนี้ไหมมันต้องหาแบบนั้น
อ่า ครับ
นี่แปลงใหม่ที่ซื้ออยู่นั่น20-30 ไร่แหละเนี่ย
ครับ
30 ไร่
กำลังจะไปดูแล้วเนี่ย
อันนี้ทั้งหมด
อ๋อ
รถแมคโคร
นี่แปลงที่ของพ่ออยู่นี่กี่ไร่นะทั้งหมดนี่
50 จากถนน
จากถนนมา50
มา
ไร่
50 ไร่
50 ไร่
แต่ปลูกทุเรียนไป600กว่าต้น
ปลูกทุเรียนไป600-700-800แล้วเนี่ยทั้งข้างนอก
อ๋อ
800
ด้วย
อ๋อข้างนอกด้วยครับ
ต้น 800แต่ว่ามีหลายรุ่นนะพ่อเนาะ
มันหลายรุ่นก็เริ่มปลูกไง
อ๋อ
ค่ะ
พอเขาเห็นดีว่า เห็นดีแล้วก็ปลูก
ครับ
นี่มะนาวพ่อก็ฉีดพ่นเลยนะดูลูกมะนาว น้ำ
อืม
อันนี้แป้นสุประเสริฐ
อ๋อต้นสุด
อ๋อพันธุ์แป้นถูกประเสริฐ
อืม
นี่เป็นสวนผสมเลยอันนี้เป็นสวนมะนาว
อืม
อันนี้มะนาวเนี่ยเขาขายกิ่ง
อ๋อ
9 เดือน9 เดือนเนี่ยได้สองอันนี้ลืม9 เดือนเขาขายได้ล้านนั่นน่ะ
โอ้
โอ้
ขายกิ่งตอนนั้นน่ะตอนใหม่ๆอ่ะ
ครับ
ค่ะ มะนาวพ่อก็ฉีดพ่นไปได้เหมือนกัน5 ซีซีต่อน้ำ20
เหมือน
ลิตรนั่นแหละพ่อเท่ากัน
ใช่
อ๋อนี่ก็มีบ่ออันนี้น้ำขึ้นใช่ไหมพ่อ
น้ำอันนี้น้ำดี
อืม
บ่อลูกนี่ใช้ กับทุเรียนแปลงบน
มะละกอดูอันนี้สงได้
คือผสมผสานไง
อ๋ออันนี้ได้กี่
อันนี้กี่เดือนนะเนี่ยพ่อเนาะ
อันปีหนึ่ง
อืม
อ๋อ 1 ปี
นี่ ปีสองนี่
ครับ
อันนี้ปีสองอ๋อเนี่ยนะโอ้โหแตกยอดเนาะพ่อเนาะ
แยกยอด
อันนี้คือหมอนทองเนาะพ่อเนาะ
หมอน
ต้นมะละกอก็ได้อานิสงส์ไปด้วย
คือ อันนี้เลี้ยง พอค่าไฟ
อ๋อ
ไผ่ได้ค่าไฟ
อ๋อ อ๋อ <laughs> ได้ครับไป
พอทุเรียนโตตัดไผ่ออกทุเรียนก็โตพอดี
ครับ ครับ พอดีเลยครับ อืม
คือทำสวนมันต้องหาวิธีว่า
ครับต้องให้เลี้ยง
ต้องแบบไหนนะพ่อเนาะ
กัน
ต้องให้เลี้ยงตัวเองได้
ครับ
ถ้าลงทุนอย่างเดียวทุเรียนลงทุนเยอะ
ครับลงทุนเยอะ
ใช่พ่อเยอะ
เยอะเนี่ย30,000 กว่าแล้วปีเนี้ย
ทีนี้นะ
เยอะ
ปีนี้ลงทุนไป30,000 กว่าแล้ว
ครับอืมมันนาน
ไม่งั้นมันจะ โอ้ ไม่ใช่หมูนะ
ครับไม่ใช่หมู
ทุเรียนไม่ใช่หมู
ส่วนนี้15 ปีแล้วนะพ่อเนาะ
15 ปี
อ๋อ
แปลงนี้15 ปี
ครับ
15 ปีปีนั้นมันเยอะปีนั้นได้ถึง14 ตันนะ
โอ้
14 ตัน
อ๋อ
ก็เข้าร่องนี้ดีกว่ามั้งพ่อ
ต้น มันเป็น
ไปใกล้
มันก็เป็นก้านธูปบ้างนะป๋าเนาะ
ก็เป็นเนี่ยพอขีดไปเนี่ยมันเริ่มแตกไง
ครับ ครับครับเอาอาดีเนี่ยตัวฉีดเนี่ยครับเริ่ม
เนี่ยมันเริ่มแตก
จะเริ่มแตกยอดใหม่
มันเริ่มแตกยอดใหม่เนี่ย
ครับครับ
ๆเนี่ยอ๋อ
มันเริ่มแตกเริ่มฟื้นเนี่ยเริ่มฟื้นแล้ว
ครับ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 
เริ่มฟื้นแล้วใช่ไหมพ่อ
ครับ
ถึงว่าพรุ่งนี้จะ
อ่าครับ
ซ้ำมันที
ครับ ครับ
อืม
แล้วพ่อฉีดเท่าไหร่7 วันครั้งเนาะ
7 วันครั้ง
ครับอืม
และปีที่แล้วได้ลูกต้นนี้กี่ลูกครับพ่อ
ต้นนี้ได้ เกือบหมื่นมั้งต้นเนี้ย
อ๋อครับ
ต้นนี้ได้เกือบหมื่น
กี่ลูกนะพ่อ
โอ้หลายลูก
เกิน20ไหมพ่อถึง20
เกิน
เกิน20 ลูก
อืม
น่ะต้นนั้นได้เกือบ20,000นะ
โอ
ครับ
้
เนี่ยพวกนี้มันได้ต้นละ18,000นะ
อืม อ๋อเริ่มแตกยอดใหม่ครับ
เริ่มใหม่
เดี๋ยวปีนี้ต้องเอาลูกให้เยอะกว่าปีที่แล้วใช่ไหมพ่อ
เนี่ยตัวนี้จะหาวิธีรักษาเนี่ย
ครับ ครับ
อันนี้มันจะเป็นเพี้ย
น่าจะเป็นเพี้ย
เพี้ยใบนี่นะพ่อ
ครับ ครับพ่อฉีดไปเรื่อยๆ7 วันนะฮะ7 วัน7 วันครั้ง7 วันครั้งเนี่ยเดี๋ยวเขาจะนั่นอีกดีขึ้นเองฮะ
คือ ทุเรียนเราดูไม่ยากหรอก
ครับ
ถ้าฉีดเข้าไปมันแตกใบถือว่าใช้ได้
ครับ ใช้ได้ครับ
มันถูกกับโรค
อ่าใช่
ค่ะ
ครับ
พอฉีดเข้าไปไม่แตกนี่
อยู่
ใช้ไม่ได้
ถ้าฉีดอยู่กับที่แล้วไม่
พ
<laughs> ไม่ถูกแล้ว
อเราฉีดปั๊บมันเริ่มดูดอาหารพอมันกินอาหารเรารู้เลยว่ามันเริ่มกินอาหาร
อ่าเริ่ม ครับ ครับเริ่มมีความแตกต่างกันแล้ว
เริ่มมีความ
แต่มันก็แตกยอดได้ดีนะพ่อเนาะ
ครับเริ่มแตกยอดใหม่
แต่มันแตกตอนเนี้ยมันดีอย่าง
ครับ
แตกตอนเนี้ยลูกจะไม่ร่วง
ครับ
อืม
ถ้าเป็นลูกแล้วเนี่ยถ้ามันแตกแบบนี้
ค่ะ
ร่วงไม่ได้กิน
อ๋อครับครับอืม
อืม
ต้อง
ต้องให้มีให้แตกก่อน
แตกก่อน
มีดอกครับ
พอมีดอกบานปุ๊บ
ครับ
จะอยู่แล้วใบจะต้องเป็นแบบนี้
ครับ อ่าใช่ใช่
พอใบเป็นแบบนี้ปุ๊บทีนี้ทุเรียนก็เนื้อก็ดี
ครับ จะอร่อย
ไม่ร่วง
ครับจะอร่อยไม่ร่วง
ลูกอ๋อลูกจะไม่ร่วง
มันไม่เป็นไส้ร่วงเพราะว่าถ้าเกิดว่าถ้าปล่อยให้
ครับ
แตกใบอ่อนตอนมีลูกนะลูกก็จะสลัดลูก
ครับ
ถ้าตอนนี้ให้มันเป็นแตกใบอ่อนมันดี
ครับ
ต้นนี้ได้กี่ลูกนะพ่อปีนี้เนี่ย
40 กว่าลูกอ่ะ
อืม
ต่อต้นเนี่ยนะพ่อ อืม
ตัวเนี้ย
ปีนี้เราต้องเอาให้ได้เยอะ
ไม่ได้เอาแค่
เอาให้
7-8 ตันก็พออยู่รอด
<laughs>
7-8 ตันเราก็ถือว่าพออยู่รอดแล้วปี
7-8 ตัน ครับครับ
800,000 900,000ก็
อ่า
พอเอาตัวรอด
ลดต้นทุนมันไปเยอะอยู่เนาะพ่อเนาะ
อ่า
แต่ก็ต้องสู้จริงๆนะ
มันสู้ครับ
ต้องสู้
เมื่อเช้าสะพายถังขีดเองเลยนะ
โอ้โห
โอ้โห เก่งมากครับ
ขี ดหนอนเนี่ยต้องสะพายถังขีดหนอนเอง
ครับ
ไม่งั้นก็ต้อง5 วันนะพ่อ
เพราะว่าเรา หนอนเนี่ยต้องถ้ามันเป็นโรคหนอนมันจะเข้า
ครับ
มันเหมือนคนเนี่ยแหละพอเริ่มเป็นโรคไอ้โน่นไอ้นี่มา
ครับมันก็แทรกมา
โรคไอ้นั่นก็เข้าโรคไอ้นี่ก็เข้ามันเหมือนกันเหมือนมันเป็นชีวิตเหมือนกัน
<laughs> เหมือนเหมือนเหมือนครับ
ต้นนี้มันเป็นยังไงพ่อเนี่ยมันตัดแตกอย่างนั้นน่ะหัก
ครับเหมือนมนุษย์
ตัดออกต้นนี้ตัดออก ตัดเฉยๆเพราะมันเป็นเม็ดเป็นทุเรียนเม็ดมันกลายพันธุ์
อืม อ๋อ
ก็เลยตัด แล้วปลูกใหม่
ตอนนู้นเนี่ยมันก็ นี่ก็พ่อจีดป่ะเนี่ยตอนนี้ฮะ
ไหน
เนี่ยฮะต้น
นี่ต้นที่พ่อตัดเนี่ย
ก็ไม่ได้ขีดยาตัดไปมันตัดให้มันจะปลูกใหม่ไง
ไม่พ่อต้นนี้ต้นที่มันโทรม
โอ้ต้นโสมขีดน่ะกำลังจะฟื้นน่ะ
เนี่ยเราฟื้นใหม่แล้วพ่อเนี่ย
มันกำลังฟื้น
ไปดูต้นพ่อเดินมาไหวปะ
เพราะมันกำลังฟื้นน่ะ
โอ้แข็งแรงออกกำลังกายไปตอนเช้า
โอ้ย
ปวดขาได้แล้วนะพ่อเนาะ
เนี่ยมันแตกเห็นว่ามันแตกมาสังเกตว่า
มันแตกยอดดี
มันแตก นี่ถ้ามันเป็นแบบเนี้ยเนี่ยรักษาให้ได้อยู่ในอุณหภูมิแบบเนี้ยนะ
อืม
ครับเนี่ยเริ่มแตกยอดใหม่นะพ่อ
อืม
ถ้ารักษาอุณหภูมิได้แบบนี้ก็
ครับ
นี่แหละเนี่ยไม่งั้นก็ต้องหา
สบาย
5 วันเนี่ยพ่อ
ให้มันแตกใบอ่อนมันแบบเนี้ยดี
ดีแตกใบอ่อนดีเลยเนี่ยเนาะพอฉีดพ่นเนี่ย อ๋อนี่มันฟื้นนะเนี่ยพ่อเนาะ
แตกยอดใหม่แล้วพ่อนะ
บำรุงนี่แหละมันมีปัญหาพ่อก็เลยตัดนึกว่ามันจะไม่รอดแล้วเข้าห้องไอซียูแล้ว
แต่เหมือนคนก็จะตายแหล่ไม่ตายแหล่ละ
ครับ
เนี่ยต้นนี้ได้20,000น้องเนี่ยนะ
ต้นนี้ได้20,000เนี่ยพ่อ
ต้นนั้นนะต้นนั้นนะต้นนั้นได้20,000นะ
อืม
เพราะต้องเช็คแต่ละต้นเรานับลูกไง
ครับ
ว่าต้นนี้กี่ลูกเราจะกาได้เลยว่าลูกละเท่าไหร่
อืม
ครับนี่แตกยอดใหม่หมดเลยพ่อ
นี่แตกยอดใหม่รอดตายแล้วเนี่ย
มันรอดแล้วเนี่ยรอดแล้ว
รอดแล้วเนี่ยพ่อ พ่อก็ฉีดเนี่ยพ่นนี่ตั้งแต่นี่พ่น ดูลำต้นเนาะ
คนไม่ทำสวนไม่รู้หรอก
ครับใช่ฮะ
นี่แตกยอดเลยรอดแล้วเนี่ยพ่อเลย ต้นนี้มันได้กี่ลูกนะพ่อ
ต้นนี้ปีที่แล้วได้30
30 ลูก ต้นนี้เนาะ
นี่ขนาดมันโสมๆนั่นได้30อ่ะ
เออ
เนี่ยพวกนี้นั่นน่ะแตกเริ่มแตกเริ่มแตกแล้วมันเริ่มแตก
เริ่มแตกยอดเลยนะ
ก็ให้มันแตกใบอ่อนไงพอแตกใบอ่อนปุ๊บ พอดอกเริ่มบานปุ๊บใบก็แก่
ครับ
พอใบแก่ทีนี้ก็เต็มที่แล้วอัดเต็มที่เลย
อืม
เริ่มสมบูรณ์แล้วตอนนี้
นี่เนาะมันไปเสริมแล้วพ่อเนาะมันแตกอย่างนี้ โอ้โหตอนนี้น่าจะได้เยอะนะพ่อเนาะ
ได้เยอะ ลมมาโยกต้นเนี่ยไป ลมมาพัดไป ตันกว่านั่นน่ะ
โอ้
ต้นนี้นะพ่อ
เนี่ยกลุ่มเนี่ยล่วงโอ้โหตันกลัว
โอ้ มันล่มแห้ง
ลมมันเข่ามันลมหมุน
อืม
ลมมันหมุน
ลมมันแรงไงนี่ไงโอ้ผิวมันก็
เนี่ยมันกำลังออกเลยป่ะกำลังออกดอกอ่ะนู่น
เออกำลัง
แต่แตกดอกเป็นอย่างที่
แตกดอกยอดนะ
พอดี ดอกบานกับพอดีแก
อืม
ดอกบานกับพอดีใบแกใบแกก็อัดเตะเต็มที
อัดเลยนะเนาะ ปลูกไผ่ด้วยเหรอพ่อ
ไผ่เนี่ยมันของอีกเจ้าหนึ่ง
อ๋อ
เนี่ยเขาคิดจะปลูกทุเรียนแต่เขามาเห็นแหละเขาบอก ทำไม่ได้หรอกผมทำไม่ได้
ทำไม่ได้ใช่ไหมพ่อ <laughs> โอ้แตกยอดแล้วนี่ต้นนี้พุ่มนี่สวยมากเลยเนาะพ่อเนาะ
เนี่ยเริ่มใบเริ่มเด้อ
พอข้างในเนี่ยมาแตกยอดดูยอดนะ
แตกยอดใหม่สวยมาก
แตกยอดใหม่แล้วนั้น
เขาบอกว่าไม่หมู
มีหมู
ไม่หมู <laughs> ถ้าฉีดยาถูกเนี่ยมันก็ มันตรงกับโรคนะ
มั
ใช่ไหมพ่อมันก็จะดีขึ้น
นก็เหมือนหมอเนี่ยแหละ
เหมือนหมอ
ให้ยาตัวนี้รักษาอาการว่าดีขึ้นเขาก็ให้ตัวนี้
อ่า
มัน ก็ยังบอกมันเป็นชีวิตแต่เขาพูดไม่ได้แต่คนมันเป็นโรคมันพูดได้ว่าโอ้ยปวดตรงนั้นตรงนี้หมอมันก็ดูได้
ครับ ครับ เจ็บไข้ยังไงจะพูดได้เนาะ
อันนี้มันพูดไม่ได้
พูดไม่ได้
มีต้นที่เป็นโครง
อืมดู
แตกยอด
แตกยอดใหม่หมดแล้ว
มีแตกยอดใหม่แล้วรอดแล้ว
อืม
พ่อบอกว่าออกจากห้อง ICU แล้ว <laughs>
เมษามาดูไหม
ครับ
เมษาใช่ไหมพ่อ
เมษามาดูเลยมาดูตอนเป็นลูก
มาก่อน
ครับอืม
มีนาก็มาพ่อ <laughs> มีนาก็มาไม่ทิ้งหรอกพ่อเดี๋ยวต้องมาบ่อยๆ
เนี่ย ต้องโยงระโยงระยานะ
ครับ
<laughs> อ๋อ
อืม
อ๋อลูกจังโยงโอ้ลมมันแรงนะพ่อเนาะ
ใครจะโยงยังไม่อยู่เลย
อืมมันลูกมันเยอะด้วย
อืม
ต้องมัดเอาไม้ไผ่ใช่ไหมพ่อ
อ๋อ
ไม่แพ้ก็เชือกโยง
เอาไม้ไผ่ใส่เชือกฟางอ๋อเชือกอันนี้เราสีเนาะถึงจะอยู่
เชือกฟาง
ครับ
ต้องหนาเลยเนี่ย
อืม
ไม่งั้นมันไม่อยู่อะ ช่วงมีนานี้ลูกเล็กมันออกใช่ไหมพ่อ
ออก
อืม
อันนี้ก้านยาว
อืมก้านยาว
อืม การยาปลูกไปเยอะพ่อกี่ต้นเนี่ย
มีหลายต้นอยู่
อ๋อหลายต้นเนาะอืม
ทั้งหมดก็600-700ต้นอะ
ครับ
ยังไม่รวมอีกสวนหนึ่ง30กว่าไร่ นั่นของหนู
อืม โอ้ยแต่ปีหน้าเนี่ยคงจะได้เยอะขึ้นนะพ่อเพราะว่า พอต้นมันแตกใบดีสมบูรณ์ดีขึ้นอ่ะ
พ่อบำรุงหน้าดูเลย
ก็จะแข็งแรง อ่า
ค่ะวันนี้ทางบริษัทกรวันฟาร์มก็ขอขอบคุณ ป๋า ที่ไหนนะคะที่นี่บอกอีกรอบนึงค่ะป๋า
อยู่ที่ หมู่บ้านทุ่งยาวหมู่16เทศบาลตำบลโพงามอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี สวนจิตวิไล
สวนจิตวิไล บอกเบอร์โทรสักนิดนึงเผื่อมีใครอยากเข้ามาชมสวน
0810001173
ครับเผื่อมีผู้อยากจะมาชมสวนอยากจะมา
ค่ะ
นะเดี๋ยวว่า
ปกติจะไม่ ให้ใครเข้าได้
ไม่เข้า
เออ
คนเนี่ยเข้ามาเนี่ยเอาโรคมานะ
อ๋อ <laughs> ครับ
จำไว้นะ สวน
ตอน
อืม
ทุเรียนคนเข้าเนี่ยจะเอาโรคมาเขาไปหลายสวน
อ๋ออ๋อ
ใช่
อีกสวนหนึ่งเป็นโรคโน่นโรคนี่เอามาแก้ยาก
ใช่ ครับอ๋อ ครับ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 
แกยาก
แก้ยาก
เผื่อตอนมีลูกแล้วเนี่ยเขาอยากจะมาซื้อของอยากจะมาซื้อลูกอะไรเงี้ยอ่า
ได้ ได้ ได้อย่างนี้ได้
รอหน้าสวน
เผื่อจะโทรถาม
ได้มาชมได้มาซื้อได้ตอนนั้นน่ะ
<laughs> ครับ
ก่อนจะซื้อนี่กินได้กินก่อน
อ่า
<laughs>
ชิมรสชาติว่าเป็นยังไง
คิดว่า ถ้าอร่อยก็ซื้อไป
ใช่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 
อะไรก็ซื้อไป
<laughs> เรารับรองคุณภาพแล้วป๋านะ
รับรองได้
รับรอง
รับรองคุณภาพ
<laughs> โอเค
เผื่อชาวเกษตรกรชมอยู่นะคะเผื่อสนใจติดต่ออีกเบอร์หนึ่งนะคะเผื่อสนใจ rd2551 นะคะเบอร์ 0898261219 ติ๊กนะคะ ค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะป๋าสวัสดีค่ะ